ยังเมาอยู่ครับกำปั้นขวาขวาซ้ายขวาแล้วก็หล่นลงไป
เก่งมากชนะยกแรก เฮ้ยเก่งมาก
ก้มหน้าไม่สั้นทางโดนซ้ายของตะวันฉายโดนขวาครับโดนซ้ายตรงแล้วก็หงาย
ค่อยๆเน้นๆเน้นๆออกเน้นๆแล้วตั้งการตั้งการไว้ดิตั้งการแน่นๆตั้งการแน่นๆแล้วค่อยๆออก
โอ้
ถึงแล้วถึงแล้ว วันนี้นะคะ ก็มาดูมวยวัน 170หรอ หนูก็ไม่รู้เขาเรียกยังไง มากับคุณพ่อนะคะ แต่ตอนนี้ต้องไปเอาบัตรก่อน แต่ก่อนมาดูมวยเนี่ย เราต้องใช้ชื่อพ่อนะคะ แต่ตอนนี้บัตรชื่อเบสคำสิง ค่ะ แล้วเรา ฮอตมากในหมู่นักมวย ไม่มีใครรู้จักเบสคำสิงหรอคะ
นี่คือเงา นี่แหละเงา
ไม่มีใครรู้จักเบสคำสิงหรอคะ ค่ะ ได้ที่นั่งแล้ว
Challenger, the one featherweight kickboxing champion of the world, Superbon Tawanchai.
และก็ยังเมาอยู่ครับกำปั้นขวาขวาซ้ายขวาแล้วก็หล่นลงไป
เก่งมากชนะยกแรก เฮ้ยเก่งมาก
I'm coming for you. Fuck, fuck, fuck. Coming for you. Yeah, I'm coming for you.
มิลลี่มา
Miller is in the species to be defeated. Wanna rap, wanna sing, I wanna win. Everybody, this is your champion, the one and only, representing Thailand. So make some noise for the One Shot! I will flash it up, catch it up, over grace and I hate to the show. Hit the stage, break the rule, right through myself, on the The work. People hate you when it's real. People hate you when it's that love. People need artists like me because of all these.
ไม่ได้เซอร์ไพรส์ตะวันฉายเซอร์ไพรส์มิลลี่ ใช่เซอร์ไพรส์มาดีมากแต่ว่าพี่ตะวันฉายไม่ได้เซอร์ไพรส์ มาแล้วไปดูกัน มาแล้วมาแล้ว เอาเรื่อง ใครชนะ ใครชนะ เป็นกลางอีกแล้วเป็นกลางทุกรอบเลยไม่ถูกเลย คิดว่าใครชนะ สมรักคำสิงไม่เกี่ยว
Fighting out of the blue corner, Thailand!
อุ้ย อุ้ย เฮ้ยมาแล้ว
And
พี่ชายเหรอ
introducing his opponent.
สู้ค่ะพี่ชาย เริ่มค่ะ ยกแรกเป็นไงคะ เสมอนะคะกรรมการบอกเสมออยู่ เสมออยู่ พักน้อยมากพักแค่นี้น้ำเข้าท้องเรื่องก็ยังไม่รู้ ยกสองก็เริ่มแล้ว
ตะวันฉายสู้สู้
ครับสู้บอลแม่วันนี้นี่ แทงซ้ายจังหวะโอ้โหโดนหมัดโดนหมัดแกว่งก็โดนเลยครับโอ้โห
ขวาครับขวาซ้ายขวาพยายามจะบวกศอกคืนนะครับแม่ก้มหน้าไม่ซ่อนคางโดนซ้ายของตะวันฉายโดนขวาครับโดนซ้ายตรงแล้วก็หงาย เรียบร้อยเลยครับทางด้านของซุปเปอร์บอลเทรนนิ่งแคมป์ครับ
Still undisputed one featherweight Muay Thai champion of the world, Tawanchai.
ตะวันฉาย ตะวันฉาย ว้าว เราก็มาดูพี่กันแล้วนะคะทุกคนสนุกมาก แต่อย่างที่บอกว่าหนูรู้สึกว่ามันน็อกเร็วไปหน่อย โอเคเดี๋ยวเบสจะถ่าย vlog อะไรอีกก็ตามดูนะคะจริงๆอยากให้ได้คลิปมากกว่านี้แต่ว่ามวยวันนี้เขาน็อกกันเยอะมากได้ค่ะน็อกแบบ เกือบทุกคู่ หนูคิดว่าไม่มีใครรู้จักหนูแน่ๆเลยรู้จักหนูเหรอคะ ไม่รู้จัก แล้วขอถ่ายรูป เห็นไหมทุกคนก็จะรู้จักแต่สมรักเห็นไหมคะ ได้ รู้จักแล้วใช่ไหม พอได้ค่ะรู้จักแล้วรู้จักแล้ว ได้ค่ะ ไม่เห็นแล้วว่าพ่ออยู่ตรงไหน เราเดินไปแล้วแล้วกันนะเพราะเราไม่เห็นพ่อละ นะคนดัง เวทีมวยคือถิ่นของเขา วิเคราะห์หน่อยค่ะ
อ๋อ มวยวันก็มันมีเสน่ห์ตรงนี้แหละเพราะว่าเปลี่ยนจากนวมใหญ่เนี่ยมาใส่นวมเล็ก
ก็คือโดนเต็มๆเลย
นวมเล็ก เล็กมากแล้วโดนใครต่อยแม่นๆเนี่ย เข้าใครต่อยแม่นเข้าจุดโฟกัสนี่ก็ร่วง เร็ว ฝรั่งเลยน็อกคนไทยเยอะไงเพราะว่า
เขาเน้นจุดโฟกัสอย่างเดียวเหรอฝรั่ง
ใช่ฝรั่ง พื้นฐานของฝรั่งหัดมวยครั้งแรกเนี่ยเขาหัดมวยหมัดก่อน ส่วนคนไทยเนี่ย
อ๋อ เตะ
หัดมวยครั้งแรกเตะ ส่วนไทยกับไทยชกกันเนี่ยก็อยู่ที่ว่าใครต่อยแม่นกว่ากันเพราะนวมเล็ก มันน็อกได้ตลอดเวลา
พ่อเคยน็อกปะ
น็อก
พ่อโดนตรงคางเหรอ
หมายถึงโดนหมัดอย่างนี้เหรอ
เออแบบโดนอย่างเงี้ยเคยไหม
ไม่เคย
อ๋อ
แพ้น็อกครั้งเดียวเป็นลม นวมเล็กมันเจ็บนะ
<laughs> คน มันแน่นมากครับ
ยิ่งคนหน้าตาดีนี่อย่างมวลพ่อไม่เอาแล้ว
อุ้ย ก็อาจจะใช่นะคะเพราะว่าลูกก็เลยน่าจะดี ทุกคนคะเราก็มาดู Idol Fight ก็คือพี่เบิ้ลนะคะแต่ว่าพ่อเดี๋ยวตามมาไม่รู้จะทันหรือเปล่าเบนซ์เหมือนจะมาแบบช้ามากไม่รู้ต่อยหรือยังตื่นเต้นมาก เจอพี่เอมาแล้ว
ดีใจมากได้เจอเบสคิดถึงมาก
มีเพื่อนเชียร์แล้ว เชียร์ใครคะ
เชียร์พี่เบิ้ลประทุมราชกับมอยรีวิวของ
เหมือนกัน
เหมือนกันเลยใช่ไหม
ใช่เหมือนกันโอเคมีพวกแล้ว รอกรี๊ดไปค่ะ ว้าย เรื่องอะไร ว้าย สู้สู้ สู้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 
น้องถ่ายใครแต่งหน้าให้มึงเนี่ย สวยมาก
พักอย่างนี้คือ
สวยแปลกตาไง
ขอถ่ายรูปหน่อยค่ะ
คู่เอกของเราวันนี้
มาแล้ว
เอาคนแรกก่อนขอเสียงกองเชียร์เบิ้ล ประทุมราช
หนูกรีดให้พี่เบิ้ลเอง ต่อยกี่โมงอ่ะเขาต่อยกี่โมงอ่ะ เมื่อไหร่จะต่อยกันเนี่ยคู่เนี้ย พี่เบิ้ลสู้ๆ
Round one.
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่ ไม่เป็นไร
Round two.
ตั้งการไว้ตั้งการดิ
ก้องห้วยไร่
โอ้โหวางขวา
ลำเพลินวงศกรด้วยใช่ไหม
ครับลำเพลินน้องพี่น้องต้องเตะครับ หมดยกที่สองครับ
ตั้งการไว้แน่นๆ
Round three.
ยกที่3ยกสุดท้ายครับ
เอาครับไม่แน่ครับต้องเสี่ยงหมัดนะครับทางด้านของจูลงโอ้โหกระโดด
ตั้งการไว้ ตั้งการตั้งการไว้ตั้งการ
แลกเตะเลยครับหมัดกับแข้งแข้งกับหมัด
โอ้โหครับหายใจเหนื่อยครับยอมรับว่าเหนื่อยทั้งคู่ครับ
ค่อยๆเน้นๆเน้นๆออกเน้นๆแล้วตั้งการตั้งการไว้ดิตั้งการแน่นๆตั้งการแน่นๆแล้วค่อยๆออก
พอแล้ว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 
ยโดนเข่าลอยครับ
เข่าลอยนี่มันลูกของ
โดนกระโดงคางครับ
ค่อยๆค่อยๆ
หมดยกสุดท้าย
ผู้ชนะในแมตช์นี้ได้แก่ ได้แก่ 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 เบิ้ล ประทุมราช เบิ้ล ประทุมราช เบิ้ล ประทุมราช
เก่งมาก เธอ คิดว่าพี่เบิ้ลได้ยินเสียงเบสปะ
ได้ยิน
หมดยกสุดท้าย
ใจก็ได้ยิน
คลิปนี้ก็เท่านี้แล้วกันนะคะ ทุกคนคงรำคาญเบสอีกแล้วเบสกรีด
ดังมาก
ได้ยินปะ
ดังลั่นเลยค่ะ
ได้ยินฉันกรีดใช่ปะ
ฉันอยู่อีกฝั่งหนึ่งก็จะได้ยิน
ชนะโคตรเอาอ่ะ เออ